สวัสดีครับท่านผู้ชม การตัดสินใจเปิดสงครามกับยูเครนของนายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่ปฏิบัติการพิเศษแล้วครับ มันคือสงครามที่เกิดจากความโลภต้องการดินแดนของเพื่อนบ้านครับ ซึ่งมาถึงเดือนนี้ก็ถือว่าจะครบ สาม ปีเต็มแล้วครับ กับการเปิดสงครามดังกล่าว โดยในระหว่างสงครามก็มีหลายประเทศครับได้ตีตัวออกห่าง และบางประเทศถึงขั้นลาจากรัสเซีย ยกตัวอย่างเช่น สวีเดน ฟินแลนด์ เซอร์เบีย ซีเรีย และล่าสุดอาร์เมเนีย ก็ดูเหมือนจะลาขาดกับรัสเซียเช่นกันครับท่านผู้ชม โดยหลังจากอาร์เมเนียประกาศเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ถึงการถอนตัวแตกหักกับการเป็นสมาชิก องค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกัน หรือ CSTO ที่มีอาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน และรัสเซียเป็นสมาชิก โดยนิโคปาชินยานกล่าวต่อที่ประชุมรัฐสภาในกรุงเยเรวานว่า อาร์เมเนียถือว่าตนเองอยู่ภายนอกกลุ่มพันธมิตรทางการทหาร CSTO ดังกล่าวแล้ว เนื่องจากได้ระงับการเข้าร่วมการประชุม และเลือกที่จะไม่ยับยั้งเอกสารที่อยู่ระหว่างการพิจารณาในการประชุม CSTO ครั้งล่าสุด นอกจากนี้ เขายังวิจารณ์สมาชิก CSTO รายอื่นๆว่าไม่สามารถปฏิบัติตามพันธกิจตามสนธิสัญญาได้ โดยไม่เข้าไปช่วยเหลืออาร์เมเนีย ระหว่างสงครามคาราบักครั้งที่สอง ซึ่งส่งผลให้อาเซอร์ไบจานยึดครองดินแดนนากอโนคาราบัก ซึ่งเป็นข้อพิพาทคืนได้ แม้ว่าปูตินจะมีฐานทัพขนาดใหญ่ในอาร์เมเนียแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ อาร์เมเนียมองว่าการถอนตัวออกจากสมาชิก CSTO เป็นชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อยืนยันอำนาจอธิปไตยและเอกราชหลังจากต้องตกอยู่ในอำนาจของมอสโกมาหลายปี ริชาร์ด กีลาโกเซียน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาระดับภูมิภาคในเยเรวานอธิบาย เหตุการณ์นี้ถือเป็นการแสดงออกต่อสาธารณะครั้งแรกของอาร์เมเนียถึงอำนาจปกครองตนเองจากอิทธิพลของรัสเซียนับตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลาย การประกาศการแตกหักดังกล่าวของอาร์เมเนียเกิดขึ้นหลังจากรัสเซียถอนทหารออกจากชายแดนอาร์เมเนียได้แก่เมืองซายูนิก ริยาดดิซอร์ เจียจาคูนิก และอารารัต ซึ่งเป็นเขตชายแดนทั้งหมดของอาร์เมเนียที่ติดกับอาเซอร์ไบจาน โดยหวังเปิดทางให้อาเซอร์ไบจานบุกอาร์เมเนียอีกครั้ง เพื่อเชื่อมต่อดินแดนนาคีชีวานทางด้านตะวันตก การถอนกำลังดังกล่าวทำให้เยเรวานส่งกำลังไปแทนที่ จนถึงปัจจุบันก็ยังมีการปะทะกันประปรายครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหากเยเรวานปะทะกับบากูตอนนี้ก็มีแต่จะเสียดินแดนเพิ่ม โดยประชาชนในพื้นที่ได้กล่าวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับว่า เมืองเยเกนาคซอ ซึ่งมีประชากร แปดพัน คน และอยู่ห่างจากชายแดนอาเซอร์ไบจานเพียง สิบห้า กิโลเมตร เป็นเมืองหลวงของจังหวัดวายาเดซอ ซึ่งเป็นภูมิภาคหนึ่งที่รัสเซียเริ่มถอนกำลังออกไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ทั่วทั้งเมืองทหารอาร์เมเนียลาดตระเวนตามท้องถนนในขณะที่รถหุ้มเกราะซ่อนตัวอยู่บนที่สูง กองกำลังทหารมีกำลังพลมากแต่ไม่เด่นชัด บนถนนสายเดียวกันนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งรัสเซียเคยใช้การลาดตระเวนเป็นหลัก ปัจจุบันรถยนต์ของคณะผู้แทนสหภาพยุโรปในอาร์เมเนีย หรือ อี ยู เอ็ม เอ แล่นผ่าน โดยธง สิบสอง ดาวของรถเหล่านี้ ตัดกันอย่างชัดเจนกับตราสัญลักษณ์ของรัสเซียที่เปลี่ยนมาใช้แทน บางครั้ง รถเหล่านี้แล่นผ่านขบวนรถทหารของรัสเซียที่มุ่งหน้าไปทางเหนือ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของกำลังรักษาการที่เห็นได้เด่นชัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างของพลวัตด้านความมั่นคงในภูมิภาค ในร้านของเธอที่ชานเมืองโกฮา ซึ่งเป็นแม่ครัวทำขนม อธิบายสถานการณ์นี้ว่า ชาวรัสเซียไม่ใช่พันธมิตรของเราอีกต่อไปแล้ว พวกเขาบอกว่าพวกเขาจะปกป้องเรา แต่กลับไม่ปกป้องเราเลย นั่นคือเหตุผลที่เราต้องหันไปหาเพื่อนชาวยุโรป เมื่อวันที่ เก้า มกราคม นายกรัฐมนตรีอาร์เมเนีย นิโคปาชินยาน ประกาศเจตนารมณ์ที่จะเข้าเป็นสหภาพสมาชิกยุโรป หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวจากกลุ่มการเมืองนอกรัฐสภา เพื่อสนับสนุนการจัดการลงประชามติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตาม อาร์เมเนียก็ยังถือว่าเป็นลูกไก่ในกำมือของรัสเซียอยู่ดีครับ เนื่องจากพวกเขาไม่มีทางออกสู่ทะเล สินค้าส่วนใหญ่ต้องผ่านเส้นทางการค้าทางบกที่สำคัญของอาร์เมเนีย ผ่านจอร์เจีย ซึ่งรัสเซียยังคงมีอิทธิพลเหนือเส้นทางขนส่ง เช่น ทางแยกลาสตอนบน มอสโกอาจจำกัดการเคลื่อนย้ายสินค้า กำหนดภาษีศุลกากรใหม่ หรือสร้างข้อกังวลด้านความปลอดภัยชายแดน เพื่อชะลอการส่งออกของอาร์เมเนีย สัญญาณของสถานการณ์ดังกล่าว เริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้นที่หุบเขาตาริอัน ซึ่งเป็นจุดชายแดนรัสเซียพบกับชายแดนจอร์เจีย รถบรรทุกหลายกิโลเมตร จอดเรียงรายอยู่ริมถนนเป็นประจำ เส้นทางสายนี้ที่เชื่อมต่อรัสเซียและจอร์เจียกับเทือกเขาคอเคซัส ได้แสดงให้เห็นถึงการควบคุมเส้นทางการค้าที่สำคัญอย่างต่อเนื่องของมอสโก พลังงานเป็นอีกจุดกดดันที่อาจเกิดขึ้น อาร์เมเนียยังคงพึ่งพาแก๊สจากรัสเซียโดยบริษัทกาซพรอมซึ่งเป็นผู้ควบคุมการนำเข้าเกือบทั้งหมด มอสโกอาจขึ้นราคาลดอุปทานหรือกำหนดปัญหาทางเทคนิคเพื่อกลยุทธ์กดดัน ซึ่งคล้ายกันครับกับเรื่องแก๊สที่เกี่ยวข้องกับยูเครนและมอลโดวา ความไม่มั่นคงทางการเมืองเป็นอีกปัญหาหนึ่ง เครมลินพึ่งพาฝ่ายที่สนับสนุนรัสเซียในฝ่ายค้านของอาร์เมเนียมาเป็นเวลานานแล้ว บุคคลสำคัญอย่างโรเบิร์ต โคซาริยาน อดีตประธานาธิบดีและพันธมิตรใกล้ชิดของมอสโก ได้วิพากษ์วิจารณ์การโน้มเอียงไปทางตะวันตกของปาชินยานมาอย่างยาวนาน การผลักดันฝ่ายค้านที่ได้รับการสนับสนุนจากเครมลินอย่างมีจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการประท้วง การรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลเท็จ หรือแม้แต่การทำลายเศรษฐกิจ อาจทำให้ความมุ่งมั่นของรัฐบาลอ่อนแอลงได้ครับ นอกจากนี้ครับ ความขัดแย้งระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจาน ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของมอสโก ในเทือกเขาคอเคซัส ยังทำให้เครมลินมีโอกาสทำลายความมั่นคงได้แบบไม่รู้จบ หากรัสเซียต้องการลงโทษอาร์เมเนียก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการโดยตรง แต่สามารถยืมมืออาเซอร์ไบจานทวีความรุนแรงในการใช้กำลังทางทหาร เกิดขึ้นตามแนวชายแดน การที่ไม่มีกองกำลังรักษาสันติภาพของรัสเซียทำให้บากูมีโอกาสทดสอบการป้องกันของอาร์เมเนีย โดยการโจมตีได้เป็นระยะระยะ บังคับให้เยเรวานต้องพิจารณาการพึ่งพาการทูตของยุโรป แทนการสนับสนุนทางทหารของรัสเซีย นั่นทำให้เยเรวานเริ่มหันสู่ยุโรปและสหรัฐมากขึ้นครับ โดยสหรัฐอเมริกาทำการซ้อมรบกับอาร์เมเนีย ส่วนฝรั่งเศสก็พยายามยื่นข้อเสนอเป็นอาวุธแก่เยเรวาน นอกจากนี้ปาชินยานยังหันไปพึ่งพาอินเดีย โดยการส่งเครื่องบินรบแบบซูสามสิบไปเปลี่ยนระบบอาวุธ ใช้กับของอินเดียได้ รวมถึงการสั่งซื้อซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ รวมถึงอาวุธอื่นๆจากอินเดียแทน โดยอาวุธที่ผลิตจากอินเดียมีพื้นฐานมาจากรัสเซีย ดังนั้นทหารของพวกเขาจึงไม่ต้องปรับตัวการเรียนรู้ในการใช้อาวุธมากนะครับ นอกจากนี้ปาชินยานยังหันเข้าหาอิหร่าน โดยมีข้อมูลลับครับว่าเยเรวานสั่งซื้อโดรนจากอิหร่าน มีมูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนในด้านพลังงานเพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์กับทั้งสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในเดือนมกราคม อารารัต มิโซยาน รัฐมนตรีต่างประเทศอาร์เมเนีย และแอนโทนี บลิงเคน อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ลงนามในกฎบัตรความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งระบุกรอบความร่วมมือในอนาคต รวมถึงพลังงานนิวเคลียร์สำหรับพลเรือน นั่นหมายถึงในอนาคต ยุโรปและนาโตอาจเปิดทางออกให้กับเยเรวาน แทนที่จะค้าขายผ่านจอร์เจีย อาจหาวิธีการให้เยเรวานค้าขายผ่านตุรกีก็อาจเป็นไปได้ แต่ที่แน่ๆครับตอนนี้อาร์เมเนียไม่เอารัสเซียแล้ว และกำลังหาทางตีจากบอกลาขาดรัสเซียอยู่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ